ไม่เอาถุงยางมันนะแม่
พ่อถ่ายคลิปสิพ่อ
เออ นี่ก็พูดอ่ะ หอยยำย่างอยู่ สองเฒ่ากินแล้ว มี โอ้ มีทุกอย่าง ผักพืชผักสวนครัว อันนั้นมันของตาบ่
แม่นหมด
เออ ตาปลูกอันไหนนะครับนั่น
ปลูกบักเขือ
โอ้ เอาเฮ็ดนั่นไว้ถ้าคุ้มมันบ่ อันนี้ก็กันไว้แม่นบ่ครับเนี่ย กันไก่กันหยังแม่นบ่ หรือจั่งใด โอ้ รถไถ รถทงรถนี่บ่ มานอนเล่นอยู่นี่บ่เมื่อกี้นี่ หรือจั่งใด โอ้ มีแต่ของกินได้หมดตัวนี้แหม
มีเบิดเลย
โอ้ อันนี้ก็สระแม่นบ่นี่
ปลาเนี่ย
โอ้ บักม่วง บัดนี้อั่นรถไถนี่ จับได้บ่นี่
ได้
จับเองได้บ่นี่
ได้
เด้ คอยจับเอาเลยติ โอ้ พืชผักต้น
แม่ชะอมเติม
ชะอม ป๊าดโธ่
ข้างหลังเห็นไหล
บักพร้าวก็มี
บักพร้าว พร้าวเลยยังมาพร้าว
โอ้ อันเฮียนแดงๆก็แม่นบ่ครับนี่
แม่นละ
โอ้
นี่เขาซื้อ 2 ล้าน 2 ไร่ ที่ 2 ไร่
ลูกบ่ครับ ลูกบ่มาเฮ็ด
น้องหลาน
โอ้ หลานอย่างนี้เรามาปลูก ปลูกไว้ให้มึงดูแล มีหยังก็มาปลูก
แม่เขาเป็นพี่สาวยาย
โอ้
พี่กับน้องนะ บัดนี้ยายแล้วบ่มีครอบบ่มีลูก
อันนี้ต้นมะม่วงหยังนี่ตาเนี่ย
โอ้ เอาไปกิน
อ๋อ โอ้
บ่มบ่ได้ หันบ่บ่มก็กินดิ
ครับ ครับ โอ้ มะม่วงไง เขาเอิ้นมะม่วงหยังก่อนนี่ ฮะ เขาเอิ้นมะม่วงหยังก่อนตา
แล้วเขาว่าหน่วยละโล
มะม่วงหยังก็หมู
เขียวใหญ่
เขียวใหญ่ แซ่บ โธ่ โธ่ มะม่วงเขียวใหญ่
ปิดไหมอาจารย์
โอ้ย
ปิดมาเดี๋ยวจะ
งาม งามหลายสะอ่อน จนบ่กล้าปิด
มันดกก็ยังกัน มันก็ไหว พวกข้างหลังคนนึง
แม่นบ่ โอ้ นี่ก็ปลาเลี้ยงปล่อยปลาบ่ตา
โอ้ แม่นหมดแล้วนี่
อืม